I would like to welcome you all to Ban Sukhawadi. Today is a very important day for Saha Farm Group, as it is to celebrate our chairman birthday party and to congratulate our dearest guest who received the award, who supporting Saha Farm to be number one in chicken exporter in Thailand.
Happy birthday! Happy birthday, Dr. Panya!
I would also like to pay tribute to Dr. Panya as a man, extremely, extremely successful businessman.
ดรปัญญาเป็นคนที่กล้าในการที่ตัดสินใจทำสิ่งใหญ่ๆสำหรับดรปัญญาไม่มีทำสิ่งเล็กค่ะ แล้วก็สำเร็จทุกงานนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
愛しています、お父さん。パンヤ会長、万歳。
พูดอ่านคิดและทำเป็นแบบอย่างครับ ขออนุญาตตบมือให้ท่าน
วันนี้ผลงานที่เกิดขึ้นมา เป็นผลงานที่ลูกหลานของโชติเทวัญ ทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรง จนกระทั่งเกิด ผลงาน มาให้ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ได้เห็น
วันนี้ท่านดร.ปัญญารู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เห็นทุกท่านน่ะมาร่วมในงานในพิธีในวันนี้นะคะ
ไม่ลืมหรอกสำหรับโบนัส
และตอนนี้นะคะ โบนัสก็เข้าบัญชีทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ